เฮ้ย มาถึงก็อิงคอมแบทเลยล่ะ ไอ้พวกนี้
Mysterious
ตามฟาราเมียตัวปลอมไป
Ranger
<chuckles> โอ้
ครับโทมีสตันเนี่ยต้องสกัด
เออครับเนี่ยสมัยละ โอ้โหมันวิ่งมานี้หมดเลยวะ
ธนู
เออมีธนูด้วยเหรอมานี่ลากมานี่ ลากมานี่เลย
Challenge Complete Room Without Defeat Hero Spirit เอลดาคาอันนี้จะเป็นอยู่ในห้องบอส
อ๋อ
ห้ามฆ่า
เอลดาคาเหรอ
ลูกน้องอะไรสักอย่าง
อ๋อโอ้ยโดนใบ
ในห้องบอสแรก
ใช่ ต้องรีบฆ่าบอส ลูกน้องจะได้หายไป
มันจะมีล็อกแบบ ล็อกทีละเท่าไหร่อะทีละ10ล็อกเลือดทีละ 10% บ้าง
เฮ้ยสแมัช เอาละ แย่ละเออ โอ้โห แม่งโคตรแรง โอเคผมมาละเอาวิ่งวนไปก่อนวิ่งวนไปก่อน หมดยังหมดยัง <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ ไปดีแล้วอ่ะเนี่ย
สร้อยอะไร
วิว
สร้อยวิว
แมวไม่ใช่สายเรา <laughs> โอ้ต้องฟังนี้ก่อน ยังไงก็โดน
ออกมันมาแล้วไม่ทัน
เออ
ตัวค้างแบบ
ไม่เอานะเดี๋ยวค้างแต่หัววันเลยละ
<laughs> นิ่งเลยนิ่ง
นิ่งผมนิ่งหรือว่ามาสเตอร์นิ่งด้วย
นิ่งหมดเลย
อ๋อโอเค
ค้างไม่หมด
นึกว่าผมจะหลุดแล้ว <laughs> ว่าเอ้ยมันจะไวไปเปล่านี่เพิ่งเที่ยงคืนเองนะ <laughs> ปกติตีสองตีสามอะประมาณนั้นแหละ
อ๋อแก
อันนี้เลยพวกสูนะ
เอ๊ะ SP หมดแล้ว มีตัวดูด SP ด้วยอ่ะแถวนี้
อื้อหือ
เฮ้ยอันนี้แม่งโดนละ
โดน <laughs>
เดินดุมๆมา กดอันนี้ซะหน่อย
เนี่ยโอ้โหผีแม่งยิงอยู่นี่ เฮ้ยเราต้องฆ่าสปิริตก่อนนะฆ่าใช่ปะ
ได้
โอเค
มันห้ามฆ่าตัวเอลเดอร์อะไร อ๋อเดี๋ยวก่อน defeated คือมันห้ามฆ่าHarrowing Spirit ในห้องบอส
อืม
เฉพาะในห้องบอส
โอเค
โอ้นี่กองใหญ่กองใหญ่
<chuckles> แม่ง วนอยู่ดี เฮ้ยโอ้โฮ Defiler แย่แล้ว โอ้โฮ Defiler เนี่ยตัวดีเลย แม่งปามาทีเดียวแม่งครึ่งหลอด <chuckles> เกินครึ่งอีก
เกือบล่วงเมื่อกี้
ใช่ ให้เขามุดก่อนให้เขามุดก่อน
ให้เขามุดให้เขาเปิด เขายิงปุ๊บยูก็ดึงเลย
อะโธ่ไอ้เราก็นึกว่าแม่งจะเปิดท่าแบบโหดๆ <chuckles>
วิ SP หมด เมื่อกี้มันยิงท่าอะไรวะ
น่าจะ ไอ้นี่เปล่า
มันยิงมันไม่ได้ยิงไอ้
ถ้า แรง
arrow อะไรนะ arrow rain มันนะ
อ๋อไม่ได้ไม่ใช้ Renaro
นั้น
ดูดิเอาได้เปล่า ดูอะเขาใช้ว่าน่าจะใช้ skill เดียวหรือเปล่าแต่เขาก็สลับกันนะ
สิอ้าวมันยิงตัวเดียวนี่
เอออย่างเงี้ย
อ๋อแล้วก็เลนต่อโอ้โหมันไม่เลนไปเลยวะ
เออ
น่าจะเลนไปเลย
ใช่ ใช่ถ้าเป็นเราเราเลนแล้วล่ะ
น่าจะเลนเลยเมื่อกี้ เลนนำไปเลยแล้วค่อยยิงเดี่ยวทีหลัง
ใช่
มีต้อง10ตัวยิงตัวเดียว
<laughs>
อุตส่าห์มุดนึกว่าจะยิง10ตัว
อ๋อ โอ๊ยอะไรวะอ๋อผี
ยาไอตัวอย่างนี้แหละแต่ว่าในห้องบอสห้ามฆ่ามันชื่อเดียวกันเลย
อ๋อชื่อเดียวกันเลยใช่ไหม ทางไหนวะทางนี้เปล่า เออถูกแล้ว
อันนี้เดี๋ยวคุณยูไปนี่อย่าเพิ่งไป attack พวก monster นะต้องแบบ ไป attack บอสไปแล้วไปเรื่อยไปแบบ วิ่งไปหาบอสโทรอ่ะแล้วก็วิ่งกลับมา เดี๋ยวผมวิ่งไปก็ได้มั้งผมวิ่งไป
โอเค
Stay here
โอเค
เอออย่าเพิ่งไปยิงเดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อนพี่
<chuckles> อา Stay here ก่อน
เดี๋ยวก็ต้องไปวิ่งไป attack แล้วก็
เขายิงแล้ว <laughs>
ได้
เอาค่อยๆตอดไปก็ได้เออทีละตัวทีละตัวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเรียกหมดนะ
ใช่
เฮ้ย แม่งโดนขโมย
ผิดแน่ เดิมลากเข้ากลุ่ม
โอ้โห โดนอะไรอ่ะ
โอ้ลากเข้ากลุ่ม แบบเมื่อกี้แบบไอ้
เออ
อะไรอะซังเก้นเมื่อกี้ผมรู้เลยเพราะเรากลุ่มพวกนี้ผมแทบจะปล่อยเมาส์แล้วเลย
เออ
เพราะมันจะโทรมันจะเข้ามาแบบเดิมอะเข้ามาปุ๊บแล้วก็ตุ้มสตันเนี่ยแล้วก็ท่าหมู่แบบเนี้ย
เออ
มันเป็น step ของมันไง
เออ
คือรู้ตัวแหละรู้ตัวว่าต้องโดนอย่างเงี้ยว่าเลย
เออ
ทำอะไรไม่ได้ถ้ามันเข้ามามันจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็น combo
แล้วติดยังติดสู้อยู่อีกนะผมอะ
เวลาโทรวิ่งมาต้องวิ่งออกจากกลุ่มไม่ใช่ถอยเข้ากลุ่มอันนี้ผิดวิธีตั้งรับโทร
<laughs> นั่นเลยผมมันดึงให้เมื่อกี้ดึงมันไม่ยอมมาไงมันกำลังไล่อะไรอยู่ไม่รู้อะ <chuckles>
ถ้าลากเข้ากลุ่มมันก็จะเหยียบปึ้มแล้วก็ทุบปึ้ม
ใช่
ไปทั้งกลุ่ม
นั่นเลย
อันนี้ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรยังไม่เข็ดจากนั้นเมื่อกี้
เออ
<laughs> เมื่อกี้ก็ลากเข้ากลุ่มเหมือนกัน
ใช่ เออ ไอ้ไอ้ไอ้นี่เขาไม่ดูของแต่งเราเลยนะของแต่งเรานี่ไม่ธรรมดานะบอกให้ <laughs>
ของแต่ง
ใช่ของแต่งตัวชุดเราไง
อ๋อ
นี่
นั้นมันไม่แต่งไง
หัว Shadow King ขวานเฮเลกอร์ดเนี่ย <chuckles> ทำมาหมดแล้ว <chuckles>
แต่ประตูมันล็อกไปไม่รู้นะเข้าไป
ออกแล้วเออแต่ผมยัง ติดสถานะต่อสู้อยู่
มันอาจจะเปิดไม่ได้ประตู
อ้าวอ๋อ มัน
อันนี้เกิดใหม่
อ๋อ เอ้ยรอบนี้เขายิงมานะอ๋อ โอเค ใช้สีฟ้ายิงเหรอ สายสีฟ้าเหรอวะ
ประตูปิดจริงด้วยว่ะเข้าไม่ได้
อ้าว
แบบ
ทำไงอะ
เหมือนที่คาดไว้ ก็ต้องรอให้โทนตายโทนอยู่ไหนวะ
อ๋ออันนี้เปิดได้ผมเปิดไม่ได้
เปิดได้ละ เปิดมันจะรีเซ็ตใหม่
โอเค อ่า
Let off kill troll หรือว่าจะยิงโทรเลยอ่ะ อ๋อ อ๋อ คิวโท
หรือค่อยยิงโทรก็ได้ เอาลูกน้องมาเดี๋ยวนะ
ปกติเขาจะ ให้ลูกน้องพวกออกอ่ะมันยิงโทรให้มันตีโทรไป
อ๋อ อ๋อให้ออกตีโทเหรอ
ใช่ปกติให้ออกกลุมโทรเราจะต้องไม่ attack ออกไง
อ๋อโอเค พิมพ์บอกเขาก็ได้
I will go off
เออ เนี่ยยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ตรงนี้ต้องฆ่าก่อนนะตรงนี้แม่งยืนขวาง ตรงนี้ต้องฆ่าก่อน
เออ อ๋อลากมาลากมาลากลากมาลากมา ติดป่ะ อ๋อตัวนั้นก็โดนเหรอ เออให้มันตีออกไปนะเออให้มันตีไป
5 ล้าน เลื่อนรถไหมวะ 5 ล้าน
อันนี้มัน
9
อาละวาด ไป แต่พี่อย่าเพิ่งไปยิงมันนะพี่ ที่ฝ่ายเหลือแม่งเลย
ยืนห่างไว้ไอ้ออฟมันตบกันไป
6 ล้านละไปเลือดมันเพิ่มอ่ะอ๋อมาแล้วนะ อ่ะมันวิ่งไปไหนวะ กระเด็นกระเด็น
ลดหรือเพิ่มว่าเลือก
นั่นเอง
6,200,000 6,100,000 ปล่อยเรื่องแม่งมาดีละ
มันเหมือนมันจะไม่ขยับแล้วฮะเรือมันเนี่ย <chuckles> 6,200,000
แต่คุณยูแบบตีมาแล้วแบบใช้ skill เดี่ยวอ่ะอย่าไปโดนพวกออก
อ๋อได้ฮะเอ้ยมันมาแล้ว
โอเคอ่ะดึงไว้ skill เดี่ยว
ตันคืน เฮ้ยเดี๋ยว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  ให้มันตีให้มันไปตีให้มันไปตี <chuckles>
เมื่อรถประวัติ
รู้สึกว่ามันจะเริ่มคึกขึ้นแล้วนะ
ลเตอร์
<chuckles> 6,600,000แล้วแหละ
วัน
หรือจะฆ่าเลย
ยูโทร ไม่มาแล้ว โอ้
ฆ่าเลยแล้วกัน อุ้ย มันจะใช้ท่าแบดแล้ว
พยายามอย่า ไปใช้พวกอย่าไปโดนพวกออก
เออท่าแบดท่าแบดท่าแบดต้องถอยอยู่ข้างหลัง
ใช้ได้ใช้ได้
ตายแล้วมันจะตายแล้วโอเคเรียบร้อย มีออกอีกไหมวะ ไม่มีแล้วนะ แต่ก็ยังติด
เป็นคอมแบทไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยตัวไหนวะ โอ้นี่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  เรียบร้อย
โอ้
เก็บกล่องได้
กล่อง
มาบุกอิตาเลียนต้องใส่ชุดอิตาเลียนหน่อย <laughs>
<laughs>
เราก็ไปทางซ้ายทางขวาทางขวา เออ
ออสกิเลีย โอ้ย ตำแหน่งของเราอยู่
อุ๊ย
ซ้ายบน
เดี๋ยวๆๆๆๆให้เขาเปิดให้เขาเปิด
อาวุธนะ
Defiler Defiler พี่ชาย Defiler พี่ชาย
ยิงท่าหมูนะ
Defiler
ยิงท่านั่นนะ
น่าจะท่าเดี่ยวนะ
ท่าหมูอ่ะ
นั่นไง
ชิบหายยิงหมู <laughs> ยิงเดียวอีกแล้ว
<laughs>
โอ้โหแล้วก็ที่เหลือมันก็รับ damage ทั้งหมดสิครับ
นั่นน่ะดิ
ทำไมพี่ไม่ยิง
เออ
ไอทีหมดด้วย
แทนที่มันจะอะไรนะ ที่มันจะยิงท่าหมู่นะแล้วก็
อุตส่าห์กด
ตอนที่มันตัวแบบติดๆกันน่ะ พอแม่งมันวิ่งกันมันก็ทีนี้มันก็แบบเหมือนเป็นวงกว้างอะ
ใช่
<chuckles>
คือมัน attack ทั้งหมู่แต่มันไปยิงตัวเดียวมันก็ทุกตัวที่เหลือก็ตีมันไง
ใช่
มันเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
เออ
ถ้ามันยิงถ้าหมูเริ่มอ่ะ monster ที่เหลือมันอาจจะเลือดเหลือประมาณครึ่งหลอดอย่างนี้ไหมแล้วก็ฆ่าทีละตัวก็ได้สบาย
ใช่ เปิดเลยพี่ชาย เดี๋ยวดูเปิด
Use AOE first letter
เออ Rain Arrow อะ Rain Arrow อะ
ใช่สารมุดต้องใช้ท่าหมูสิครับไปพุทธแล้วยิงท่าเดียว มันมากันทั้งกอง เฮ้ย
โอ้นั่นไงไม่ทันแล้ว
ไม่พ้นไม่พ้นไม่พ้นเฮ้ย ก็ ตอนนี้ผีเยอะวะ
ผีอยู่ข้างหลัง
ตาย
อ้าว Rain Arrow เลยพี่ชาย
เอาละ เอานะท่าหมูนะท่าหมูนะ เอา ไม่เข็ดเลยนายไม่เข็ดเลย แล้วมันก็มาหาทั้งกองเลย
<chuckles>
<laughs> ทุกรอบทุกรอบมันฉลาด
กำลังออกเลยเลนเลยอะ <chuckles>
มันวะ มันไม่ยิงแบบ เลนแอโร่อะไรเงี้ยถ้าหมูเปิดไป
เออ Rain Arrow เนี่ยมันต้องใช้ตอนเปิดกับตอนระยะประชิดนะ อ๋อนู่นอีกตัว
อันนี้ challenge ก็ห้ามฆ่า Howling Spirit
อ้าวค้างไปแล้วอ่ะ
ค้างพอดีเยี่ยม
<chuckles> อย่าหลุดนะขอร้อง <chuckles>
ค้างตรง teleport นี่โคตรลุ้นเลย
<chuckles> อ่า
No kill Howling Spirit
ต้องใช้ skill เดียวอะ
โอ้ อาจจะต้องห้ามฆ่าสปิริตเลยมั้งอาจจะฆ่าได้แค่บอสตัวเดียว
โอเค
You have dragged behind me wherever I've gone.
ต้องไม่ใช้ skill เดียว เอ้ย skill หมู่
Like this cloak, this mantle given to me by Faramir, before he fled, before when I was Lumithel. Before I served the Eye, before I wielded power.
มันจะแปลงร่างเป็น คาคูขึ้นมาตัวนี้
เนี่ย
You, let me look into your eyes. You know dangerous things. I will break you like the Morgul blade that broke in me.
โอ้ย
And leave the hilt and take the tip of truth to warn my master.
อู้ แรงแรงแรง
อยู่ว่าเดี๋ยวคอยสกัด
ตาม่วงตาม่วง
มันไว้แล้วกัน
ฟูรี่
Cut!
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Break and war. His light
โอ้ยแย่ แล้ว
has been a grave for many. And the dead, the dead are my friend.
อ่าบีดดิ้งหน่อยได้แบบลดเยอะๆอุ้ยมาเตอร์จะไหวไหมเนี่ย
Break! You will join the dead and become my
ให้ผมดึงให้เปล่า
plaything.
รู้สึก monster ตรงนี้มันน่าจะ ฆ่าได้นะพวกเนี้ย พวกนี้ไม่ใช่ Howling Spirit แต่ว่าอ๋อตัวนี้ใช่ตัวข้างหลังใช่สีเหลือง สีเหลืองเป็น Howling โอ้
นิดเดียว เออเรียบร้อยโอ้โห
You are frail. Living, you cannot withstand.
ผมนี่เจอทั้งกอง
<laughs>
Say Faramir lived, say he returned to the White City.
โอเคดูได้เลยนะ
What a tale of unconquerable odds he would tell.
อ่าพร้อม
A cut! A cut!
รู้ไหน
Hope is a thing that shall die,
นั่นอะไรอ่ะ อากิ
ขีด มาให้แปลก
and with it the frail candles of your lives.
ออสเตรเลียอาร์เมอร์ว่าดูอะไรกัน
A cut!
เออนั่นดีไม่รู้คืออะไรอะ
No!
ไม่เอา
โอ้
โอ้ โอ้โหสายไหมแต่เราใส่ไม่ได้เลย
บอกเลยวะ เท่ว่ะกระบอก
เออเดี๋ยวดูก่อน โอ้ใช้ได้นะ สีทองเลย
เออเอาว่ะ
นะเอาอะไรฮะ <chuckles>
เดินผ่าน
อ่า เหลือผ้าคลุมอ่ะมีใครยาวอ่ะผ้าคลุมผมไม่เอา
โอ้ไหนวะ
<chuckles>
ไหนก็คุมไหม
เป็นเสื้อคลุมอ่ะ
เสื้อคลุม
เป็นของอากิอะนะ <chuckles>
หมดแล้วอ่ะ ไม่ต้องออก
ใช่ ใช่ใช่ เออนี่แหละกระบองอันนี้เลย สุดยอด
แล้วมันมีวิ่งไปไหนต่อไหมหรือว่า กดนี้คนเดียว
เออไม่น่ามีแล้วฮะจบแล้วฮะ
อ๋อ
ใช่ใช่ ก็ instant เราผ่านแล้ว เหลืออะไรเนี่ย
นี่ไง สามคนยังมีอีกเนี่ย
แบ็ค เออแบ็คไอแบ็คเบดอะไรเนี่ยนะใช่ไหม
วันนั้นดู ฟรีเมน
แบ็คเบด tier สอง
เฮเลนนอร์ อ๋ออันนั้นมัน6 คน
อ๋อ
ถ้า3 คนมันจะมีอันนี้ไอ ชื่ออะไรวะ เฮเลนนอร์ฟรีเฮเลนนอร์ บัตออฟแบ็กเซอร์เฟน แล้วก็เดอะเควออฟฮารอน
อ๋อ อ๋อ
นี่ 3 คน
เฮ้ยรองเท้าอันนี้แหละที่หายไป เออเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนสีก่อน แหม่กลับมาสักดีนะ
มัน กล่องนี่มันต้องไปรู้ตัววะ หรือมันไม่ต้องรู้
นะ
มันมีแบบเหมือนไหมเหมือนในไอเซนการ์ดไหม
ไม่ ไม่มีเหรียญอะไรนะ มันมีเหรียญมอกุลมาล่ะ มาเตอร์ได้เหรียญมอกุลมาบ้างวะล่ะ
ก็ได้จากการโล
อ๋อ ใช่ใช่เหมือนกัน
วาย ฟีเมน เคว แล้วก็อะไรนะ แบ็ค เซอร์เฟน แบ็คเซอร์เฟนเซอร์เฟนเซอร์เพน
เอ็กซ์เพน เอาสรพิษดำเหรอ <chuckles>
เควน่าจะง่ายนะเคว
อ๋อ
ซ่อม ตายไปรอบนึงตายไปสองรอบ
What may I do for you today?
เดี๋ยวลืมซ่อมของก่อน
มันไม่ตอบว่าเงียบเลย คิดนาน
เดี๋ยวเขาอยู่โซนไหนของโลกอะ